ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนอย่างหนึ่งในการปลูกเมล่อนนะครับ จะเป็นขั้นตอนที่เราสามารถทำได้อยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องรอเฉพาะช่วงที่มันแตกลายอย่างเงี้ยครับ อันนี้ พันลายผิวลายผิวลายเนี่ยครับ มาถึงในช่วงที่ว่าเริ่มเดินลายแล้ว ประมาณ 10 กว่าวันเนี่ยครับ ก็จะมีเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการเดินลาย มันทำให้ผิวด้านรอบเนี่ยเกิดการเป็นแผล มันก็จะเป็น สาเหตุในการ ติดเชื้อได้ง่าย อาจจะมีเชื้อโรคต่างๆที่ลอยในอากาศเนี่ย เข้ามาติดเข้ามา สัมผัสตามแผลได้ทำให้เกิดการเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆได้ เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นการ พ่นฆ่าเชื้อการล้างลูกล้างใบเนี่ยครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ หรือเรียกง่ายๆก็เป็นไฮโดรเจนล้างแผลครับที่เราหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเนี่ยแหละครับ เอามาผสมน้ำในอัตราส่วนที่กำหนดแล้วก็ พ่นล้างทั้งใบทั้งลูกครับในช่วงนี้แตกลายก็จะเน้นที่ลูกหน่อย ช่วงนี้มันเป็นแผลเนี่ย ส่วนช่วงอื่นๆก็พ่นปกติอาจจะพ่นซ้ำสัก 3-4 วันครั้งเนี่ยครับล้างใบเรื่อยๆ การล้างใบต่างๆก็จะมีส่วนช่วยในการ ให้พืชเนี่ยได้รับแสงได้เต็มที่ครับพวกใบตอน เนี่ยได้รับแสงในการสังเคราะห์แสงได้เต็มที่ ถ้าเกิดในช่วงที่ผมทำคลิปก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยฝุ่นมันเยอะ แล้วมันลอยมาเกาะผิวเกาะใบเนี่ย เป็นคราบ ฝุ่นดำฝุ่นเป็นโคลนเลย ถ้าเราล้างมันก็พืชมันก็ได้รับแสงสังเคราะห์อะไรได้เต็มที่มากกว่า เนี่ย แต่ใคร ถ้าเป็นช่วงปกติใครใช้น้ำเปล่าก็ได้นะ จริงๆในการล้างใบ ก็ไม่ได้ซีเรียสมากแต่ในช่วงนี้มันเป็น ช่วงที่มัน ลูกมันเดินลายอยู่เงี้ยก็เพิ่มการฆ่าเชื้อไว้หน่อย อัตราส่วนที่จะใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับเนี่ย ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ที่ซื้อได้ตามทั่วไปนี่นะครับ ก็จะมี 3% บ้าง 6% บ้างเท่าที่เจอบ่อยๆเนี่ยประมาณนี้ เอามาใช้ก็ เอามาผสมน้ำเปล่า 10 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรครับ ในวันนี้สเปรย์พ่น2ลิตรก็ใส่ไป 20 ซีซี อันนี้ผมตวงให้คร่าวๆครับ ฝาหนึ่งก็ประมาณ5 ซีซีแหละ อันนี้ผมก็ใส่ไป4ฝา กะคร่าวๆครับ ก็นี่เขย่า ให้เข้ากันแล้วก็เอาไปผสม สิ่งที่ต้องจำไว้เสมอนะครับ ในการสิ่งที่ผมพูดอันนี้คืออัตราส่วนที่ใช้ในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เราซื้อตามร้านขายยาครับ ความเข้มข้น 3-6% ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดมันจะมีพวกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สำหรับพ่นฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเงี้ย สำหรับฆ่าเชื้อในผัก ในพืชล้างใบโดยของมันโดยเฉพาะเงี้ย ความเข้มข้นมันจะสูงมาก อันนั้นต้องอ่านฉลากตามอัตราส่วนที่เขาแนะนำนะ อย่าจำวิธีนี้ไปใช้ในไฮโดรเจนที่เข้มข้นขนาดนั้นนะ อันนี้ต้องดูให้ดีว่าไฮโดรเจนประเภทไหน โอเค อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ใบไหม้เรียบเสียหายได้ โอเค นี่ก็ ผสมเสร็จแล้วก็จะมาทำการพ่นกันให้ดูครับ ก็นี้ปรับแล้วก็พ่นให้ทั่วเลย ทั้งพ่นให้ทั่วลูกครับ แล้วก็ใบ รอบๆแทบทุกใบฮะพ่นให้หมด ถ้าเกิดมีคราบนะคราบฝุ่นอะไรเงี้ย ก็พ่นให้หมดเลย การพ่น นี้ให้ทั่วก็จะทำตอนช่วงเช้านะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเอาไปทำช่วง บ่ายหรือว่าตอนเย็นเนี่ย ความชื้นมันอาจจะสะสมด้วย แทนที่มันจะดีกลายเป็นสะสมความชื้น เดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราอีก เนี่ยนะครับ ก็ทำในช่วงเช้า ก็ปรับหัวให้มันแรงๆหน่อย โอเค นี่ก็เป็นการ สาธิตพ่นให้ดูนะครับ สามารถทำได้ทั้งใบทั้งลูก ได้ทุกช่วงอายุของเมลอนนะครับที่เราปลูก หรือพืชอื่นๆก็ใช้ได้ ก็ใช้ในสัดส่วนที่แนะนำนะครับ อย่าให้เข้มมากกว่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหาย โอเค อย่าลืมนะครับ ย้ำว่าให้ทำช่วงเช้า เพราะว่าให้มัน ได้แห้ง ไม่สะสม โอเค ใครสนใจก็ไปลองทำกันดูได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ